สุดท้ายนะคะของตัว process นี้ก็คือ period end การปิด period end ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องกังวล แต่สิ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนั่นก็คือ ข้อมูลที่ process มาทั้งหมดมีความถูกต้องแล้วนะคะยืนยันในส่วนของ หัวหน้าบัญชีแล้วว่าข้อมูลทุกอย่างถูกต้องครบถ้วนนำส่งรายงานทางฝั่งผู้บริหารเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถ close period ได้เลยนะคะ คลิก โอเค แค่นั้นครั้งเดียวนะคะ ระบบก็จะปิดในส่วนนี้ให้ เมื่อระบบปิดไปแล้ว ถ้าต้องการแก้ไขข้อมูลทำได้ไหม ไม่สามารถทำได้นะคะ ข้อมูลที่ถูกปิดไปแล้วจะไม่สามารถแก้ไขใดๆได้ในฝั่งของ AP ทั้งหมด นะคะ ถ้าจะทำการแก้ไขก็ต้องแจ้งทาง support อีกครั้งหนึ่งเพื่อเขาเปิด period และทำการแก้ไข แล้วก็ ปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ